นักเรียนทั้งหมดตรง นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะนั่งลงได้
ขอบคุณค่ะคุณครู
อ่ะมา ทบทวนกันก่อน นะคะฝึกสมองกันก่อนว่านักเรียนพร้อมที่จะเรียนกับคุณครูหรือยังปรบมือหนึ่งครั้ง หนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง ห้าครั้ง 10 ครั้ง ถ้าบอกปรบมือหนึ่งครั้งให้ปรบสองปรบถ้าบอกปรบสองให้ปรบหนึ่งปรบสองครั้ง สองครั้ง สองครั้งหนึ่งครั้ง หนึ่งครั้ง เยี่ยมมากอ่ะ เราดูอีกทีหนึ่ง ปลาเล็กให้ทำแบบนี้ ปลาใหญ่ให้ทำแบบนี้ ปลาสูงให้ทำแบบนี้ ปลาต่ำให้ทำแบบนี้ พร้อมนะคะ ปลาเล็ก ปลาใหญ่ ปลาสูง ปลาต่ำ ปลาต่ำปลาใหญ่ ปลาใหญ่ปลาใหญ่ปลาสูง ปลาต่ำ โอเคปรบมือให้ตัวเอง ใช่แล้วว่านักเรียนพร้อมที่จะเรียนกับครูแล้วนะคะอ่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอะไรนะดูสิ ชนิดของคำวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องคำนาม นะคะคำนามคืออะไรเรามาดูกัน ก่อนที่เราจะมาเข้าเนื้อหาเราต้องรู้ก่อนว่าเราเรียนไปเพื่ออะไรใช่ไหมคะหนึ่งเลยนักเรียนเนี่ยได้เรียนรู้และเข้าใจเรื่อง คำนามนะคะสองนักเรียนสามารถจำแนกชนิดของคำนามได้ว่า ชนิดนี้เป็นอยู่ในประเภทไหน นะคะต่อมาสามนักเรียนเนี่ยสามารถนำคำเนี่ยไปแต่งเรื่อง โดยใช้คำนามได้ถูกต้องด้วย นะคะเราจะได้รู้ว่าคำนามอันนี้ คำนี้เป็นใช้หน้าที่ทำอะไรใช่เป็นประธานไหมใช่เป็นกรรมไหมนะคะต่อมาสี่นักเรียนนั้นเห็นคุณค่าในภาษาไทย เราก็จะใช้ภาษาไทยได้อย่างถูกต้องนะคะ คำนามคืออะไรคะอ่านให้คุณครูฟัง
คือคำที่ใช้เรียกชื่อคนพืชสัตว์สิ่งของสถานที่ลักษณะอาการ
อันนี้คำนามก็คือคำที่ใช้เรียกชื่อไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์สิ่งของหรือบอกลักษณะอาการหรือว่าจะเป็นพืชต่างๆเนี่ยเช่นคำว่าโต๊ะโต๊ะเนี่ยเป็นอะไรคะ โต๊ะเป็นสิ่งของถ้าชื่อคนล่ะ ถ้าพวกเรียกข้าวหอมเป็นชื่อใคร เป็นชื่อคนนะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่า คำนามนั้นมีกี่ประเภท คำนามนะคะเราก็จะมีอยู่5ประเภทด้วยกันประเภทที่1ก็คือคำนามสามัญ ประเภทที่2คือคำนามวิสามัญช่วยกันประเภทที่3คือ
คำนามบอกลักษณะ
ประเภทที่4คือ
คำนามบอกหมวดหมู่
และประเภทสุดท้ายประเภทที่5
คำนามบอกอาการ
ทีนี้เราก็จะมารู้เรารู้แล้วว่าคำนามมี5ประเภทเราก็จะมาเรียนรู้กันว่าคำนามแต่ละชนิดทำหน้าที่อะไร คำนามสามัญ นะคะหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า สามัญนามพูดพร้อมกัน
สามัญนาม
สามัญนามหรือคำนามคือคำเดียวกัน นะคะความหมายเดียวกันก็คือเป็นคำนามที่ใช้เรียกชื่อทั่วๆไปเช่น มะม่วงส้มโอ บ้านพ่อ แม่หรือ โรงเรียนบอกกว้างๆไม่เฉพาะเจาะจงอันนี้เขาเรียกว่าเป็นคำนามอะไรนะ
คำนามสามัญ
สายนะ คำนามสามัญ ต่อไปอันนี้เป็นคำนามอะไรคะ คำนามวิสามัญแตกต่างจากเมื่อกี้ยังไง อะไรเพิ่มมา
เป็นเจาะจงมีชื่อเจาะจง
เจาะจงอะไรเพิ่มมาจากสามัญอะไรเพิ่มขึ้นมา
วิสามัญ
คำว่าวิใช่ไหมคะวิสามัญหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า
วิ
วิสามัญนามอีกทีสิ
สามัญ
วิ
วิสามัญ
อันนี้ก็เป็นคำนามที่ใช้เรียกชื่อเฉพาะเจาะจง ถ้าครูบอกคำนามทั่วไปบอกนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่6เจาะจงยัง ใช่ไหมคะแต่ถ้าครูบอกว่า เดี๋ยวเรียกเด็กชายธีรพัฒน์นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 อย่างนี้เจาะจงไหมคะ
เจาะจง
เจาะจงนะคะอย่างเช่นเด็กชายธีรพัฒน์หรือคุณครูอ้อมหรือโรงเรียนเราโรงเรียนอะไรคะ
วัดสว่าง
วัดสว่างอารมณ์แต่ถ้าคุณครูบอกว่า โรงเรียนเฉยๆจะเป็นคำนามอะไร
นามทั่วไป
คำนามทั่วไปหรือคำนามสา โอเค ต่อไปเป็นคำนามบอกลักษณะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าลักษณะนามพูดสิคะลักษณะ ลักษณะนามเป็นคำนามที่ใช้บอกลักษณะหรือรูปร่างใช่ไหมคะหรือว่าขนาดของคำนามสามัญก็คือคำนามทั่วไปนั่นเอง นะคะเช่น คนตัวแท่งเราชิ้นส่วนใหญ่จะมักจะอยู่ตรงข้างหน้าหรือข้างหลัง ของคำประโยค
ข้างหลัง
ข้างหลังถ้าคนเนี่ยใช้กับใคร ใช้กับใครคะ ใช้กับคนใช่ไหมคะแต่ถ้าตัวล่ะ ใช้กับสัตว์ได้แท่งเหรอคะ
สิ่งของ
แท่งใช้กับดินสอเราล่ะ
ใช้กับคุย
ครุย ครุยใช้เรา ต่อมาเป็นคำนามบอก หมวดหมู่หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าสมุหนามพูดสิคะ เป็นการบอกหมวดหมู่ของคำนามสามัญหรือคำนามทั่วไปเช่น มักจะเป็นคำว่ากลุ่มฝูงหมู่กองอย่างกลุ่มเนี่ยก็คือการจัดกลุ่มอย่างคุณครูบอกว่าให้นักเรียนป.6 จับกลุ่มอันนี้คือบอกไงให้จัดหมวดหมู่นะคะหรือบอกผู้ชายจับกลุ่มกับผู้หญิงหรือผู้หญิงจับกลุ่มกับผู้หญิงแล้วฝูงล่ะใช้กับใครใช้กับคนไหม ใช้กับสัตว์ที่มีหลายๆตัวเขาเรียกว่าเป็นฝูงแล้วหมู่ล่ะ คุณไหมคะหมู่ ใช้อะไร
หมู่ลูก
ใช้กับอะไร
เสือในนา
วิชาลูกเสือนะเป็นหมู่หรือเป็นกองนะคะอันนี้ก็คือเป็นคำนามที่บอกหมวดหมู่นั่นเอง ต่อมาเป็นคำนามที่บอกอาการหรือเรียกว่าอาการนามพูดสิคะ คำนามเดี๋ยวคุณจะแจกบัตรคำนะคะแจกตามกลุ่มและให้แต่ละกลุ่มเดี๋ยวครูจะให้มาแปะตามหมวดหมู่เดี๋ยวครูจะเขียนบนกระดานให้ดูนะคะ จะรู้ว่ากลุ่มไหนหรือใครทำไม่ถูกเดี๋ยวจะ แจกตั้งแต่อันนี้เลยนะ นักเรียนได้บัตรคำแล้วนะคะ เตรียมไหมคะ พร้อมยัง เดี๋ยว อันเนี้ย กลุ่ม 1กลุ่ม 2กลุ่ม 3กลุ่ม 4เดี๋ยวจะให้มาทีละกลุ่มเพื่อลดความวุ่นวายนะคะอ่ะกลุ่ม 1เอาบัตรคำขึ้นมาไปแปะบนกระดานได้เลยค่ะ ให้ตามบท ต่อไปกลุ่มที่ 2มาแปะได้เลยค่ะ
Okay, let's go.
อ่ะครบเลยใช่ไหมคะลูก ครบแล้วนะ มาตรวจสอบดูอีกทีนึงอ่ะเดี๋ยวมาดูตั้งแต่แรกเลยมะม่วงถูกไหม ถูกดอกไม้ใช่ไหม กล้วย สวนสัตว์ สัตว์น้ำ สัตว์ปีก แมว บอกทั่วไปแต่ถ้าพูดว่าถ้าแมวเป็นชื่อแมวล่ะ หมายถึงว่า แมวดำเนี้ยเจาะจงไหม เจาะจงต่อมาสุนทรภู่เนี่ยเป็นใคร เป็นชื่อคนผู้แต่งกลอนใช่ไหมคะแต่ว่าเป็นอะไร วิสามานถูกต้อง เด็กชายเคสถูกต้องเขาใหญ่ถูกต้องวิชาภาษาไทยถูกไหม ถูกต้องก็คือเจาะจงไปว่าวิชาภาษาไทยนะคะต่อมาครูอ้อมถูกต้องคำนามบอกอาการการพูดการอ่านถูกต้องความรักความดีถูกต้อง ปากกา ปากกาคืออะไร ใช่บอกลักษณะไหมลูกหรือเป็นคำนามทั่วไป เป็นทั่วไปเพราะนั้นปากกานี้คือสามเป็นคำนามอะไร เป็นคำนามอะไรคะ สามัญ คนถูกต้องแท่งถูกต้อง ถูกต้องปรบมือให้ตัวเอง ต่อไปเป็นชิ้นงานให้นักเรียนได้ทำกัน นะคะ จะให้นักเรียนแบ่งกลุ่มอยู่แล้วเนาะเดี๋ยวจะให้ นักเรียนนะคะ ให้นักเรียนจับกลุ่มพร้อมมาเลือกบัตรคำ แสดงว่าในกลุ่มจะต้องได้บัตรคำคนละกี่ใบ กี่ใบนะ หนึ่งคำหรือหนึ่งใบใช่ไหมคะแล้วก็นำคำมาเขียนเรื่องตามจินตนาการ แสดงว่าในเรื่องนักเรียนจะต้องมี คำที่ในกลุ่มมี เห็นไหมคะให้ช่วยกัน อาจจะร่างใส่กระดาษ ธรรมดาก่อนก็ได้แล้วก็ค่อยเอาปากกาตาม้าใส่ลงในนี้ เข้าใจไหมคะใครจะได้ยกมือ โอเคเดี๋ยวครูแจกให้ คนละใบคนละใบค่ะ เลือกแล้วไปนั่งที่ได้เลยเอาคำไป เขียนลงในเรื่องได้เลยค่ะ ให้วางแผนกันดีๆกลุ่มใครได้ที่สองกลุ่มไหนคะกลุ่มหนูมา
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอ เขียนเรื่องตามจินตนาการจากคำนามที่พวกเราได้ค่ะ ชื่อเรื่องคำนามสนุกสนุกกับครูอ้อม วันนี้จะมาเรียนวิชาภาษาไทยกับครูอ้อม วันนี้ครูอ้อมจะมาสอน เรื่องคำนามต่างๆ ครูอ้อมอธิบายคำนาม แต่ละคำนามเด็กชายเคสถือปากกาอยู่ ครูอ้อมก็บอกว่านี่ปากกาที่เด็กชายเคสถือเป็นคำนามอะไร เป็นคำนามสามัญครับครูอ้อม ต่อไปคำว่าความดีเป็นคำนามอะไร เด็กชายเคสตอบคำนามบอกอาการครับครูอ้อม เพราะว่าอะไรถึงเป็นคำนาม